109 บาทนะคะสำหรับทุกคนเอาไปทำอะไรได้บ้างสำหรับตัวแตงกวาเองอะค่ะ109 บาทอะมันสามารถพัฒนาตัวเองเพื่อสร้างชีวิตแล้วก็ต่อยอดนะคะ ในการขายออนไลน์ให้มียอดขายหลักแสนหลักล้านได้เลยค่ะ คุณจะได้ขายสินค้าที่มียาย่าเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ มีระบบ support ทางด้านการตลาดทุกอย่างที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องสต็อกของแล้วก็ไม่ต้องเปิดบิลเลยค่ะ ใน 109 บาทนะคะ ถ้าคุณสมัครมาสิ่งที่คุณจะได้รับคือ 1 คุณจะได้รับคอร์สเรียนสดนะคะ 4 วัน 4 บทเรียน บทเรียนแรกจะเป็นเกี่ยวกับการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะ บทเรียนที่ 2 จะเป็นในเรื่องของการทำคอนเทนต์ให้ดึงดูด บทเรียนที่ 3 จะเป็นในเรื่องของยอดขายแรกทำยังไงถึงจะได้ล้านแรกในโลกออนไลน์ บทเรียนที่ 4 นะคะ จะเป็นเรื่องของการยิง ad ทำยังไงถึงจะยิง ad ผ่านมือถือได้ ถ้าวันนี้คุณเห็นโอกาสนะคะ รีบเข้ามาสมัคร เพราะมีมากกว่า 1,000 คนที่เข้ามาสมัครและประสบความสำเร็จ เราพบกันในคอร์สนะคะ อย่าให้มือถือที่คุณมีนะคะ เป็นเพียงแค่เครื่องมือสื่อสาร แต่ทำให้มันเป็นเครื่องมือที่สร้างชีวิต และทำให้คุณประสบความสำเร็จค่ะ